สวัสดีค่ะป้าแมวดาวพระศุกร์นะคะ ตอนนี้ป้าแมวก็อายุมากแล้วนะคะ เขาบอกว่าคนมีอายุเนี่ย ไม่ควรเลยที่จะดื่มกาแฟนะคะ แต่ก็คงจะเป็นบางคนนะคะ แต่ป้าแมวเนี่ยไม่ได้ดื่มมานานแล้วล่ะค่ะ แต่พอดีพอดีเลยค่ะ ได้มาเจอกาแฟ ตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เบลโซ่คอฟฟี่นะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นกาแฟอาราบิก้ามาจากประเทศสเปนนะคะ อันนี้นะคะ ดื่มแล้ว รสชาติ หวานมันกลมกล่อม เอ้า ถามว่าหวานมันกลมกล่อม หวาน เอ๊ะ จะไม่เป็นเบาหวานเหรอ ไม่เป็นหรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำตาลนะคะ เราใช้หญ้าหวานค่ะ แล้วความมันนี้นะคะ เราก็ใช้น้ำมันรำข้าว นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะคะ แล้วดื่มแล้วนะคะ ก็บำรุงสายตาด้วยนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเราเนี่ยค่ะ เรามีฮาลาลด้วยนะคะฮาลาลเนี่ยมุสลิมดื่มได้ค่ะนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กาแฟเบลโซ่คอฟฟี่เนี่ยนะคะ เรามีรางวัลนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ รางวัล ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี 63 ค่ะ นี่นะคะ การันตีอยู่แล้วนะคะ รางวัลก็การันตี ป้าแมวดาวพระศุกร์ก็การันตีนะคะ ไปหาซื้อมาดื่มกันนะคะ กาแฟเบลโซ่คอฟฟี่นะคะ เป็นกาแฟอาราบิก้าประเทศสเปนนะคะ รสชาติอย่าบอกเลยค่ะ หวานมันกลมกล่อม ดื่มแล้วสดชื่นสดชื่นค่ะ เชื่อป้าแมวนะคะ